สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport ครับผมวันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับผู้คนฟังนั่นก็คือเรื่องราวในวัยเด็กของทัตสึมากิในมังงะฉบับภาพสวยหมัดที่ 137 นั้นก็เปิดเผยภูมิหลังของทัตสึมากิเรียบร้อยแล้วว่าในตอนวัยเด็กนั้นบาสได้มาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้และยังมีภูมิหลังอีกนะครับซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็ตรงกับฉบับอาจารย์วันแทบจะไม่มีบทหรือข้อความใดเปลี่ยนแปลงมากมายเลยครับเดี๋ยวผมจะเทียบภาพให้ดูแล้วกันว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่ก็ยังมีภูมิหลังมากกว่านี้ครับวันนี้เราจะมาเล่าภูมิหลังทั้งหมดของทัตสึมากิแน่นอนครับในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวในวัยเด็กของทัตสึมากิทั้งหมดทั้งในฉบับภาพสวยและในฉบับวันหากใครนั้นไม่ต้องการที่จะฟังเรื่องราวในฉบับวันต้องการรอในฉบับภาพสวยมาก่อนก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ทั้งหมดเลยแต่ว่าผมก็รู้อยู่แล้วครับว่าเพื่อนๆนั้นอ่านมังงะ2ฉบับอยู่แล้วก็เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทัตสึมากิทั้งหมดในไทม์ไลน์หลักของวันพั้นแมนครับในช่วงวัยเด็กของทัตสึมากิช่วงนั้นเธออายุได้เพียง 7 ปีเท่านั้นครับเธอนั้นอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีความสุขเธอมีน้องสาวอยู่1คนด้วยนะครับอายุเพียง2ขวบเท่านั้นหน้าตาโคตรจะน่ารักเลยแต่แล้ววันดีคืนดีก็มีชายลึกลับจำนวน3คนนั่นเองครับมาจากองค์กรองค์กรหนึ่งมารับตัวเธอไปชายลึกลับทั้ง3คนนั้นเดินทางมาหาทัตสึมากิที่บ้านของเธอนั่นเองพ่อและแม่ของทัตสึมากินั้นก็ได้นำตัวของทัตสึมากิมาเจอกับชายลึกลับทั้ง3คนนี้ครับและแล้วชายลึกลับทั้ง3คนนี้ก็ได้พูดกับทัตสึมากิไปว่าเธอคือทัตสึมากิใช่ไหมพวกเราได้ยินข่าวลือว่าเธอเป็นอัจฉริยะด้านพลังจิตมาอยู่กับพวกเราจะดีกว่าที่นั่นน่ะสะดวกสบายมีเพื่อนๆอยู่เต็มไปหมด ตกลงนะพวกเราได้จ่ายเงินให้กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงของเธอเรียบร้อยแล้วดีเลยพาตัวเธอมาที่นี่ดูเหมือนว่าน้องสาวของเธอไม่ใช่พวกที่ใช้พลังจิตนะครับเธอแค่2ขวบแต่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ถ้าเธอมีพลังตื่นขึ้นมาพวกเราค่อยกลับมาใหม่และทัตสึมากินั้นก็ถูกนำตัวไปสถานที่สถานที่หนึ่งครับเธอได้ถามชายลึกลับนั้นว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่กันหรอและหลังจากนั้นเธอก็เข้าไปในสถานลึกลับแห่งนี้ครับและเธอก็อยู่ที่นั่นเธอถูกทดลองต่างๆนานาพวกเราอยากค้นคว้าเกี่ยวกับความสามารถของเธอเพื่อพัฒนาการของมวลมนุษยชาติและหลังจากนั้นเธอก็ถูกทดลองในรูปแบบต่างๆครับน่าประทับใจจริงๆนี่เธอเป็นมนุษย์ประหลาดหรือไง ดีมากลูกอมเนี่ยเอาไปซะเธออยากได้ของเล่นอย่างอื่นอีกไหมล่ะทัตสึมากินั้นถูกทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นระยะเวลานานถึง3ปีโดยที่ทัตสึมากินั้นไม่เคยออกไปด้านนอกของศูนย์วิจัยเลยครับน่าสงสารมากๆเลยชีวิตในวัยเด็กของทัตสึมากินั้นมันหายไปกับศูนย์วิจัยแห่งนี้จนมาวันหนึ่งนั้นทัตสึมากิได้ขอร้องนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ข้างในนั่นเองครับที่ทดลองเธอเธอนั้นขอร้องว่าอยากจะออกไปข้างนอกแต่นักวิทยาศาสตร์นั้นก็ไม่ยอมให้เธอออกไปครับพร้อมกับพูดว่าอะไรนะเธอจะออกไปข้างนอกงั้นเหรอออกไปทำไมกันเธอไม่มีที่ไหนจะต้องไปหรอกเธออยู่ที่นี่มานานถึง3ปีแล้วนะอดทนหน่อยสิและหลังจากเหตุการณ์นี้ที่นักวิทยาศาสตร์ทดลองเธอมานานถึง3ปีและไม่ยอมให้เธอออกไปข้างนอกทำให้เธอนั้นไม่ยอมใช้พลังจิตอีกต่อไปไม่ว่านักวิทยาศาสตร์จะทำอย่างไรก็ตามทัตสึมากิก็ไม่ยอมใช้พลังจิตของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวนักวิทยาศาสตร์นั้นรู้สึกโมโหและหงุดหงิดเป็นอันมากพร้อมกับพูดออกมาว่าอะไรนะเธอใช้พลังจิตของเธอไม่ได้งั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นอย่ามาล้อเล่นน่าโหยพวกเราอ่ะยังไม่รู้วิธีการแก้ไขปัญหาเลยเอาเป็นว่าจับเธอขังจนกว่าเธอจะใช้พลังจิตของเธอได้ก็แล้วกันทัตสึมากิเด็กน้อยๆอายุเพียง10ขวบเท่านั้นถูกขังแยกและอยู่เพียงลำพังเด็กน้อยคนนี้น่าสงสารเอามากๆเลยครับเมื่อ18ปีก่อนที่ศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งมีมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังออกอาละวาดนั่นเองครับมันทำร้ายนักวิทยาศาสตร์มากมายณศูนย์วิจัยแห่งนี้มนุษย์ประหลาดตัวนี้มันโคตรจะบ้าคลั่งและน่ากลัวเอามากๆนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนั้นต่างพากันวิ่งเอาตัวรอดส่วนทัตสึมากิที่ถูกขังไว้ในห้อง 101 ก็ตะโกนให้นักวิทยาศาสตร์นั้นมาช่วยเหลือเธอด้วยอย่าทิ้งเธอไว้นะตรงนี้เมื่อนักวิทยาศาสตร์นั้นเห็นทัตสึมากิก็ได้ถามผู้อำนวยการศูนย์วิจัยไปว่าเด็กคนนั้นเอาอย่างไรครับผู้อำนวยการนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเธอเนี้ยหมดประโยชน์ไปแล้วให้ช่วยตัวทดลองที่มีประโยชน์กับศูนย์วิจัยไปก่อนตอนนี้ความรู้สึกของทัตสึมากิเด็กน้อยๆที่อายุเพียง10ปีนั้นถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังถูกทิ้งโดยที่ไม่มีใครสนใจเลยว่าเธอจะเป็นหรือตายชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไร้ค่าเอามากๆความสิ้นหวังนี้มันมากเกินไปสำหรับเด็กอายุเพียง10ขวบและในช่วงเวลาที่ไม่นานนักมนุษย์ประหลาดก็เคลื่อนตัวเข้ามาถึงห้องที่เธออยู่นั่นเองครับมือของทัตสึมากินั้นได้จับอยู่ที่ลูกกรงประตูของห้องวิจัยนี้และเธอก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับมนุษย์ประหลาดนั้นได้เห็นเธอแล้วนะตอนนี้ส่วนทัตสึมากินั้นมีแววตาอันเหม่อลอยเธอกำลังเศร้าจนถึงขีดสุดเพราะว่าในตอนนี้เธอนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่าเอามากๆมนุษย์ประหลาดนั้นได้ทำการโจมตีทัตสึมากิโดยที่ทัตสึมากินั้นไม่ได้ปกป้องตัวเองแม้แต่นิดเดียวและเธอก็สลบไป ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับประตูที่เปิดอยู่ และก็มีเสียงเรียกเธอจากทางด้านนอก ออกมาได้แล้วแม่สาวน้อยทำให้ทัตสึมากิได้รู้ทันทีว่าณตอนนี้มีคนมาช่วยเหลือเธอแล้ว และแล้วเธอก็ค่อยๆเดินออกไปจากห้องห้องนั้น และเธอก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งลักษณะของเขาดูภูมิฐานและเป็นผู้ใหญ่ใจดี และชายคนนี้นี่เองที่เป็นคนจัดการกับมนุษย์ประหลาด ทัตสึมากินั้นได้ถามชายคนนี้ไปว่าเขาคือใคร ส่วนชายคนนี้ก็ได้ตอบไปว่า ฉันคือบาสฉันมีงานเป็นฮีโร่ แต่ก็ว่าไปถึงจะบอกว่าเป็นฮีโร่แต่ปกติแล้วก็คนทำงานธรรมดานี่แหละ เนี่ยก็คล้ายกับงานอดิเรกมากกว่าละมั้ง ทัตสึมากิได้พูดออกมาว่าฮีโร่เหรอคะ ส่วนบาสก็ยังถามต่อไปว่า โอ้ก็ยังไงซะทำไมเธอถึงไม่ใช้พลังของเธอล่ะ เมื่อได้ยินคำถามนี้ทัตสึมากิก็เริ่มมีท่าทีที่เศร้าลง และเธอก็ตอบไปว่า คือพลังจิตของหนูมันใช้ไม่ได้ผลแล้วค่ะ การโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะ หนูคงคิดว่าการกดพลังเอาไว้ แล้วจะได้ออกไปจากศูนย์วิจัยแห่งนี้ ใช่หรือเปล่าล่ะ ทัตสึมากิในวัย10 ขวบ เธอนั้นเอาแต่ร้องไห้ และเธอก็พูดออกมาว่า คือมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าหนูจะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้หรือไม่ก็ตามอ่ะก็คงไม่มีใครต้องการหนูอีกต่อไป พ่อและแม่ขายหนูทิ้ง และในช่วงเวลาที่ทัตสึมากิกำลังเศร้านั้น บาสก็ได้ยื้อมือเข้าไปจับที่ศีรษะของทัตสึมากิพร้อมกับพูดออกมาว่า คนสำคัญสำหรับเธอน่ะยังมีอยู่นะ เธอยังมีน้องสาวตัวน้อยๆที่น่ารัก ไปปกป้องครอบครัวของเธอไว้เถอะ และด้วยคำพูดนี้ดูเหมือนว่าทัตสึมากินั้นก็เลิกที่จะร้องไห้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะรู้แล้วว่าเธอนั้นไม่ได้โดดเดี่ยวและอยู่เพียงลำพัง เธอยังมีน้องสาวที่เธอรักและรักเธอ คนที่คอยให้เธอนั้นไปปกป้องอยู่ บาสยังพูดกับทัตสึมากิในตอนที่เธออายุ10 ขวบต่อไปอีกว่า ฟังนะ ฉันขอสอนอะไรไว้อย่างหนึ่ง เพื่อตัวเธอในวันหน้า ในฐานะผู้ที่รับรู้และเข้าใจพลังอันยิ่งใหญ่เกินจะควบคุมที่ตัวเองมี เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นขึ้นมา เธออย่าคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเธอได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวัยเด็กของทัตสึมากิครับ วัยเด็กที่แสนอันปวดร้าวของทัตสึมากิ และหลังจากนั้นทัตสึมากิก็เดินออกมาจากศูนย์วิจัย และเธอก็มาปกป้องคนที่เธอรัก ครอบครัวของเธอที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือฟุบุกิน้องสาวของเธอนั่นเอง และนี่คงทำให้หลายๆ คนนั้นหายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมทัตสึมากินั้นถึงห่วงน้องสาวของเธอมากทำไมทัตสึมากินั้นไม่อยากให้น้องสาวของเธอมาเป็นฮีโร่ เพราะว่าเธอนั้นมีคนที่เธอรักอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือครอบครัวของเธอที่เหลือเพียงหนึ่งเดียว คือฟุบุกินั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งน้องสาวของเธอฟุบุกินั้นอาจจะมีอันตรายก็ได้ครับ ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆของเธอนั่นเอง ความใหญ่ของพลังของเธอเนี่ยอาจจะส่งผลต่ออันตรายก็ได้ครับทำให้พี่สาวของเธออย่างทัตสึมากินั้นห่วงน้องสาวเป็นอันมากนั่นเองครับ โดยเฉพาะห่วงจากหนุ่มๆที่เข้ามามองเธอนั่นเองครับ โดยเฉพาะแฟนคลับของช่องนี้ชอบ พลังของเธอมากๆเลยครับว่ามันใหญ่ อันนี้ผมแซวเล่นนะครับไม่คิดมากนะ และวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพจ OPM-TF นั่นเองครับ ที่กรุณาแปลภาษาไทยในฉบับวันครบทุกตอนเลยครับ ถ้าหากใครนั้นอยากจะไปอ่านเรื่องราวดีๆ ของฉบับวันนั้นก็เข้าไปในเพจนี้ได้เลยครับ เพจดีๆ และแปลดีมากๆเลย โดยเฉพาะพี่ๆทีมงานนั้นน่ารักทุกคนครับ และถ้าหากใครดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และก็อย่าลืมพูดคุยกันเกี่ยวกับทัตสึมากิในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ หวังว่าทุกคนนั้นจะสนุกสนานกับการรับชมคลิปนี้ และวันนี้คลิปก็ยาวเอามากๆ เอาเป็นว่าเราร่ำลากันเพียงเท่านี้ครับ วันนี้รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport ครับผมรักทุกคนครับ